สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เรามาติดตั้งโซล่าเซลล์อยู่ที่โนนสูงนะครับผมอันนี้เป็นซับเมิร์สโจไดนะครับผม Ac Dc หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับสองระบบ ผสมไฟนะครับอันนี้น้ำสิบห้าคิวนะครับอันนี้คือสูบทำนานะครับ ให้ดูนะครับอันนี้ก็ขึ้นมา นะครับ ทำนาปรังนะครับผม นะครับน้ำแรงมากครับผม อันนี้ใช้สมใช้ปั๊มอยู่ที่ แผงอยู่ที่เจ็ดแผงนะครับเจ็ดแผงสี่ร้อยสิบวัตต์นะครับ นะครับหรือใช้สามร้อยแปดสิบวัตต์ก็ได้ครับ อันนี้แผงโครงสร้างแผงนะครับข้างบน ครับผมอันนี้สมมติรับประกันสองปีนะครับผม โจไดนะครับผม ขาท่านใดสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะครับ อ่าให้ดู โอ้แรงจริงๆแรงจริงๆ นี่ครับโจไดครับ อ่าครับ เออทำนาทำนาได้เลยนะครับเขียวๆเลยครับตอนนี้โอ้โห ปืนเลยครับ แน่นอนแน่นอน